ต่อไปนะคะ ข้อที่2นะคะ เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่4กันนะคะ ที่ว่าเส้นตรง2เส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อผลคูณของความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากับ -1 เราจะมาพิสูจน์ขาไปกันก่อนเลยนะคะ เขาบอกว่าให้ L1 และ L2 เนี่ยเป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานกับแกน y มีความชันเท่ากับ m1 และ m2 ตามลำดับ ถ้า L1 ตั้งฉากกับ L2 แล้วเนี่ย ก็จะได้ m1 คูณกับ m2 เท่ากับ -1 นี่ก็เราก็มีรูปมาให้ดูแล้วก็พิสูจน์ตามนี้กันเลยนะคะ จะมาพิสูจน์กันเลย ก็คือเราจะให้ L1 แล้วก็ L2 prime เนี่ย L1 prime L2 prime อยู่ไหน นี่ L1 prime อยู่นี่อ๋อผิด L1 prime อยู่นี่ L2 prime อยู่นี่ ก็คือเป็นเส้น2เส้นที่ตัดกัน แล้วก็ขนานกับเป็นจุดกำเนิดเนี่ยขนานกับ L1 แล้วก็ L2 ในเส้น L1 นี่ L1 แล้วก็ L2 ค่ะ ก็คือไม่ค่อยติดปากกา จะได้ความชันของ L1 prime อยู่นี่ L1 prime เท่ากับ M1 L1 prime เท่ากับ M1 แล้วก็ความชันของ L2 prime เนี่ยเท่ากับ M2 ดังนั้นจากรูปเราจะให้ว่า จากรูป ให้จุด P มีพิกัดเป็น ให้จุด P มีพิกัด ลายมือก็นิดนึง เป็น 1 เป็นพิกัดที่ 1 และ K เล็กนะ ก็เขาบอกว่าเนื่องจากเส้นตรง L1 เนี่ย L1 prime เส้นตรง L1 prime อยู่ไหน L1 prime อยู่นี่ ก็คือมันผ่านจุด 0 0 นี่ค่ะ จุด 0 0 นี้เห็นไหม เห็นไหม และ 1 1 กับ K 1 กับ K อยู่ไหน เส้นตรง K ไม่มี โอเค ไปกันต่อ เขียนว่าเนื่องจากเส้นตรง L1 prime ผ่านจุดอะไรเมื่อกี้ 0 0 ผ่านจุดพิกัด 0 0 แล้วก็พิกัด 1 กับ K จะได้ L1 prime มีความชันเท่ากับ K นั่นคือ M1 เท่ากับ K ดังนั้นเราจะได้พิกัดของจุด P คือพิกัด 1 แล้วก็ M1 แล้วก็ในทำนองเดียวกันเนี่ย เราจะแสดงได้ว่าพิกัดของจุด Q เนี่ย คือพิกัดของ 1 แล้วก็ M2 ในทำนองเดียวกันนะคะ เราจะสามารถแสดงได้ว่า พิกัดของจุด Q คืออะไรเมื่อกี้ คือพิกัด 1 แล้วก็ M2 ได้เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าเนื่องจาก L1 เนี่ยตั้งฉากกับ L2 จากการสร้างอะไร จากการสร้าง L1 prime แล้วก็ L2 prime นี่มันแค่เปลี่ยนพิกัดถูกไหมโอเค แล้วก็มาเขียนกันต่อ เนื่องจากอะไร เดี๋ยวมาเขียนจากบรรทัดนี้นะ เนื่องจาก L1 ตั้งฉากกับ L2 และมันสร้าง L1 prime และ L2 prime นะเมื่อกี้ จะทำให้รูปสามเหลี่ยม ทำให้สามเหลี่ยมอะไร P O Q เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก คือรูปตรงไหน นี่คือตรงนี้ สามเหลี่ยม P O P O Q เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โอเค ต่อไปยังไม่จบ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เราจะมาดูว่าจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ย เราจะได้มาได้ยังไง อีกอันหนึ่ง จากทฤษฎีบท เอ้าทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ แป๊บนะ จากทฤษฎี จะได้ PQ ยกกำลังสองเนี่ย เท่ากับ OP 2บวกด้วย OQ 2ยกกำลังสอง ทีนี้เราจะมาเขียนสูตรกันเลย เอาให้แบบชำจะได้วงเล็บใหญ่ square root คิดว่ามันจะจุหรือเปล่า โอเค เท่านี้พอ 1ลบ1ยกทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยวงเล็บ m 1ลบ m 2วงเล็บปิด ทั้งหมดยกกำลังสองก็วงเล็บใหญ่ปิด แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองอีกทีนึง ก็จะเท่ากับ มีอีกจะไม่จบคัดลอกเลยแล้วกัน วาง มันก็วางไว้อีกอันเลยเนาะ โอเค มันก็จะได้เป็นไอ0ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยวงเล็บ0ลบ m 1เมื่อกี้ m 2ไปแล้ว0ลบ m 1ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองอีกทีนึง ทีนี้บวกด้วยอะไร บวกด้วย OQ ยกกำลังสอง OQ ยกกำลังสองก็คือมาจากวงเล็บ0ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองอันนี้คืออะไร แล้วก็บวกด้วยวงเล็บ0ลบ m 2ทั้งหมดกำลังสองก็วงเล็บปิดทั้งหมดยกกำลังสองอีกหนึ่งทียังไงดี แบบนี้แล้วกัน ทีนี้ เราก็ทำภายในวงเล็บ คือภายในวงเล็บตามสเต็ปเลยเนาะ แล้วครูก็จะเขียนให้เป็น มันก็จะได้มาว่า m 1ลบ m 2ทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ 1ยกกำลังสองบวก m 1ยกกำลังสองบวกด้วย1กำลังสองบวกกับ m 2ยกกำลังสอง ทีนี้เราก็จัดการย้ายข้างทำทุกอย่างก็คือจัดรูปให้มัน ก็หาค่าต่อไปจะได้เป็น อยู่นี่ m 1ยกกำลังสองลบด้วย2 m 1คูณกับ m 2บวกด้วย m 2ยกกำลังสองเท่ากับ 1ยกกำลังสองบวก ไม่ใช่ละ1ยกกำลังสองไปแล้วเมื่อกี้ เท่ากับ2บวก m 1ยกกำลังสองบวกด้วย m 2ยกกำลังสองย้ายข้างไปมาได้2 m 1คูณกับ m 2จะเท่ากับ2จะได้ว่าทีนี้ย้ายนำ2มาหาทั้งสองสมการก็จะได้ m 1คูณกับ m 2เท่ากับลบ1โอเคเราจะแสดงว่าผลคูณของความชันของเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y เนี่ยมันจะตั้งฉากกันกับมันจะตั้งฉากกันเท่ากับลบ1คือตามนี้ ต่อไปนะคะขากลับเนี่ยเราจะให้ L1 แล้วก็ L2 เนี่ยเป็นเส้นตรงที่มีความชัน m1 แล้วก็ m2 ตามลำดับนะคะ โดยที่ L1 และ L2 ไม่ขนานกับแกน y และให้ m1 คูณกับ m2 เนี่ยเท่ากับลบ1เราต้องการพิสูจน์ว่า L1 เนี่ยตั้งฉากกับ L2 ไหมแล้วก็กำหนดรูปมา ก็คือมีรูปมาให้ดูนะคะ ก็คืออันนี้ก็นี้ เราก็จะให้ความชันรูปเนี่ยก็จะได้เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1ก็จะเท่ากับสามเหลี่ยม y แล้วก็สามเหลี่ยม x นะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ไม่ค่อยติด ขาดอะไรไปเอ่ย ขาดอันนี้ไป โอเค เราก็มาทำกันต่อเลย ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ เราก็จะได้ว่ามุมเซตาระหว่างเส้นตรง L1 แล้วก็ L2 เนี่ยสามารถคำนวณได้จากอะไร มุมเซตาระหว่าง L1 แล้วก็ L2 คือนี้ อันนี้ L1 อันนี้ L2 ก็จะหามุมเซตาไป มุม ขอเอาขึ้นไปนะ มุมเซตาระหว่างสามารถคำนวณได้จากอะไรจะได้มาว่าแทน วงเล็บเซตา1เอ้ยเซตา2สี่ไม่ใช่เซตา1นะเซตา2แบบโอ้ยเซตา1เซตา2คูณด้วยเซตา1เท่ากับค่าสมบูรณ์ของแทนเซตา2ลบด้วยแทนเซตา1อ๋อเดี๋ยวนะ เขียนส่วนด้วย อย่าลืม ส่วนด้วย1บวกแทนเซตา1แทนเซตา2คูณด้วยแทนเซตา1คูณด้วยแทนเซตา1แล้วก็ต่อไปก็จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ m 2ลบ m 1ส่วนด้วยอันนี้1ใช่ไหมแล้วอันนี้มันคูณกัน อันนี้มันคูณกันได้ลบ1บวกด้วยลบ1ก็จะได้เท่ากับค่าสมบูรณ์ของแทนเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนแทนเซตาจะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ m 2ลบด้วย m 1ก็คือเศษก็ส่วน0ค่ะ แล้วก็ถ้าเราเห็นนะคะ มันจะมีส่วนเท่ากับ0ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าถ้าส่วนเป็น0เนื่องจากตัวส่วนเป็น0ดังนั้นเนี่ยเราจะหาดังนั้นแทนเซตาที่เราหาเนี่ยจะไม่สามารถหาค่าได้ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเซตาเท่ากับ90องศาจะเกิดขึ้นเมื่อโอเคจะเกิดเมื่อเซตาเท่ากับ90องศาดังนั้นเมื่อเซตาของเราเนี่ยเท่ากับ90องศาเราจะแสดงว่ามันจะแสดงว่าอะไรแสดงว่าเส้นตรง L1 และ L2 ตั้งฉากกันนั่นเอง ทีนี้ก็จบแล้วกับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ 4 นะคะ